จีนนะครับซึ่งผลิตรถไฟฟ้าราคาถูกออกมาให้เลือกนะฮะกับผู้ซื้อทั้งตลาดของจีนและก็ตลาดทั่วโลกนะครับตอนนี้รถฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่ลำบากตอนนี้ก็ให้รัฐมนตรีเดินสายพยายามกีดกันทางการค้าไม่ให้รถของจีนไปขาย นะครับฝั่งสหภาพยุโรปในอังกฤษก็มีการกักรถนับหมื่นคันยี่ห้อ BYD ไว้ไม่ให้ก้าวสู่ตลาดของประเทศอังกฤษด้วยนี่คือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศสงครามกำลังกรุกรุ่นนะครับในขณะที่เรื่องเศรษฐกิจก็น่าสนใจ เริ่มต้นนะครับผวาสงครามขยายวงฮะโจไบเดนก็บอกอิสราเอลสหรัฐไม่เอาด้วย กับการโจมตีตอบโต้อิหร่าน สหรัฐอเมริการะบุจะไม่เข้าร่วมกับการโจมตีตอบโต้ของอิสราเอลที่พุ่งเป้าไปเล่นงานอิหร่านโดยประธานาธิบดีโจไบเดนก็เตือนนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับคิดให้รอบคอบเกี่ยวกับสถานการณ์ที่อาจจะทำการลุกลามแล้วก็บานปลายได้ในขณะที่อิสราเอลก็ประกาศที่จะเอาคืนอิหร่านนะครับกล้าวต้องชดใช้ในเวลาที่เหมาะสม อิสราเอลจะทำให้อิหร่านชดใช้ราคาแพงจากการตอบโต้เหตุถูกเตหะรานยิงขีปนาวุธและส่งโดรนเข้าทำการโจมตีในช่วงเวลาที่เหมาะสม ตามคำเตือนของสมาชิกคณะรัฐมนตรี ยามสงครามของอิสราเอลในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อิสราเอลอยู่ในภาวะเฝ้าระวังขั้นสูง หลังอิหร่านทำการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโหมกระพือเสียงประณาม พร้อมเพรียงจากนานาชาติและจุดชนวนความกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งในวงกว้างที่เกิดขึ้น ในขณะที่สื่ออิสราเอลนะครับ ล้มแผนโจมตีทันทีนะครับ เอาคืนอิหร่านหลังจากถูกประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นห้ามไว้ เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลมีแผนจะทำการโจมตีแก้แค้นอิหร่านในทันที แต่ตัดสินใจยกเลิกหลังจากได้พูดคุยโทรศัพท์กับ โจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาพวกเจ้าที่อิสราเอลเปิดเผยกับหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์เจ้าที่รายหนึ่งที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามระบุว่ารัฐบาลสงครามของอิสราเอลนำเสนอบริการตอบโต้เหตุอิหร่านทำการโจมตีครั้งใหญ่และโดรนขีปนาวุธเล่นงานอิหร่านโดยมีสมาชิกในคณะ รัฐมนตรีบางส่วนผลักดันให้ทำการตอบโต้ในทันทีแต่สุดท้ายแล้ว เนทันยาฮูเลือกที่จะไม่ทำตามคำแนะนำ และมาหันมาเจรจากับทางโจไบเดนแทนนะชาวปาเลสไตน์ก็ปลื้ม อิหร่านนะครับทำการโจมตีอิสราเอลนะครับแต่สงสัยเป็นแค่โชว์มากกว่าความตั้งใจที่จะให้มีการแก้แค้น ปฏิบัติการโจมตีของอิหร่านต่ออิสราเอลนะครับเรียกเสียงชื่นชมจากชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ซึ่งมองว่าเป็นการช่วยแก้แค้นให้บ้านเมืองของเขาที่ถูกกองทัพของยิวถล่มนานกว่า 6 เดือน ทว่าก็มีบางคนที่ยังต้องข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นการแสดงมากกว่าความตั้งใจก่อความเสียหายให้กับอิสราเอลจริงๆและบางทีก็เชื่อว่าคงจะมีการเตรียม กับสหรัฐไว้แล้วนะครับ ในขณะที่ทรัมป์ ก็ได้ทีเปิดฉากขย่มกล่าวโทษโจไบเดนนะครับต้นตออิหร่านโจมตีครั้งใหญ่อิสราเอล ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ ถูก กล่าวโทษบางส่วนสำหรับปฏิบัติการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธครั้งใหญ่ของอิหร่านนะครับที่เล่นงานอิสราเอลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตามคำกล่าวอ้างของโดนัลด์ทรัมป์ อดีตประธานาธิบดีและตัวเต็งนะฮะแทนจากรีพับลิกันลงสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีชี้ภาวะไร้ความเป็นผู้นำของโจไบเดนจาก เดโมแครตทำให้เตหะรานนั้นมีความฮึกเหิมมากยิ่งขึ้นในขณะที่ดิสนีย์ก็ลงดาบแบนตลอดชีวิตนักท่องเที่ยวโกงสิทธิ นะครับคนพิการลัดคิวสวนสนุก ดิสนีย์ประกาศ อัปเดตนโยบายของสวนสนุกเพื่อแก้ปัญหานักท่องเที่ยวหัวหมอที่ชอบอ้างสิทธิ์ ผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกาย เพื่อลัดคิวมาให้บริการประกาศนโยบายนะครับเกี่ยวกับดิสนีย์ถูกโพสต์บนเว็บไซต์ของ Disney World และ Disneyland ในสัปดาห์นี้โดยภายใต้นโยบายใหม่นักท่องเที่ยวมีความพิการทางร่างกายสามารถที่จะ ขอกำหนดสลับเครื่องเล่นหนึ่งๆได้โดยใช้เวลาใกล้เคียงกับการยืนรอแบบ standby นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของไปเที่ยวหรือไปติดคุก ลูกทัวร์จีนวัย37ทั้งหมด37คนนะถูกขังไว้ในร้านนะครับหลังถูกบังคับซื้อของแต่ไม่ยอมทำตาม กลุ่มนักท่องเที่ยว37คนในจีนถูกขังไว้ในร้านแห่งหนึ่งหลังถูกบังคับให้ซื้อผลิตภัณฑ์เตียงนอนแต่ไม่ยอมทำตาม เหตุการณ์นี้รื้อฟื้นความกังวลเกี่ยวกับกรณีการบังคับนักท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยในแผ่นดินใหญ่ พวกนักท่องเที่ยวจากมณฑล เหลียวหนิง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนเดินทางไปเขตปกครอง ตัวเอง 12 ปันนาในมณฑลยูนานนะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน อย่างไรก็ตามพวกเขากลับพบกับความเดือดดาลหลังจากถูกขังไว้ในร้านแห่งหนึ่ง ในเวลาหลายชั่วโมงเมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาหลังปฏิเสธซื้อสินค้าจากร้านต่างๆนะอย่างเช่นที่นอนแล้วก็หมอนเรื่องราวก่อความขุ่นเคืองบนสื่อสังคมออนไลน์ ในนั้นก็เขียนว่ามันดูแล้วน่าขยะแขยงมาก อีกยังเสริมว่าเป็นการกักขังอย่างผิดกฎหมายหรือไม่ นะครับในขณะที่ผู้นำเยอรมนี บอกกับจีนฮะแล้วก็ยุโรปพร้อมเปิดตลาดรถยนต์แต่รับไม่ได้กับพฤติกรรมของการทุ่มตลาด นายกรัฐมนตรีโอลาฟ ซอลแห่งเยอรมนีนะครับ กล่าวปาฐกถาต่อนักศึกษาจีนที่นครเซี่ยงไฮ้ โดยยืนยันว่ายุโรปพร้อมจะเปิดตลาดรถยนต์ให้กับจีน เข้ามาแข่งขันแบบเปิดกว้างและเป็นธรรมแต่จะไม่ยอมรับพฤติกรรมทุ่มตลาด การผลิตที่มากจนเกินไป และการละเมิดลิขสิทธิ์ทางปัญญานะครับซอลได้เริ่มต้นเยือนจีนเป็นเวลา 3 วัน พร้อมกับรัฐมนตรีอีก 3 คนผู้นำภาคธุรกิจเยอรมนีขณะที่หลายฝ่ายจับตาสัญญาณต่างๆที่อาจสะท้อนให้เห็นว่ายุโรปกำหนดแนวทางตอบโต้อย่างไร ต่อสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นการส่งเสริมนะฮะ ส่งสินค้าจีนเข้าไปทุ่ม ตลาดยุโรปซึ่งยุโรปนั้นไม่สามารถที่จะสู้จีนได้ นะอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจฮะก็เป็นเรื่องของ เซเลนสกี้นะครับก็อิจฉาตะวันตก ช่วยปกป้องอิสราเอลวอนอย่าให้ความช่วยเหลือแบบนี้บ้างนะครับ ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนนะครับประณามปฏิบัติการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธของอิหร่านที่พุ่งเป้าเล่นงานอิสราเอลแต่บอกว่า ประเทศของเขาอยากได้การช่วยเหลือจากบรรดาพันธมิตร สำหรับการปัดเป่าภัยคุกคามทั้งทางอากาศเช่นเดียวกับอิสราเอลได้รับเช่นกันซึ่งตอนนี้นะครับ ยูเครนกำลังถูกโดดเดี่ยวในสถานการณ์ทางการเมืองในขณะที่สื่อนอกก็ตีข่าวเทสลากำลังเข้าสู่ขาลงเตรียมจะปลดพนักงานออก อีกกว่า 10% เทสลาเตรียมจะ lay off พนักงานออกกว่า 10% ตามรายงานของเว็บไซต์ นะครับ Electrek นะครับซึ่งเชื่อว่าได้ข้อมูลมาจากการบันทึกภายในของทางเทสลา สงครามในอิหร่าน ตอนนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับที่น่าสนใจไปทั่วโลกเพราะว่าพยายามจะลากสหรัฐอเมริกาเข้ามาร่วมในการทำสงครามด้วย สหรัฐอเมริกาพูดมาตลอดนะฮะว่าเขาพร้อมจะสนับสนุน อิสราเอลอย่างต่อเนื่องพอ อิสราเอลนะครับไปทำการโจมตี สถานกงสุลอิหร่านในซีเรียทำให้มีคนเสียชีวิตไปทั้งหมด7รายซึ่งเป็นระดับผู้บัญชาการทั้งนั้น ทำให้เกิดความดาดเดือนเกิดขึ้นนะครับอิหร่านก็ยิงขีปนาวุธกว่า200ลูกพร้อมโดรนเนี่ยเข้าทำการโจมตีอิสราเอล นะครับพออิสราเอลจะทำการโจมตีสหรัฐอเมริกาก็ยอ นะครับเพราะอิหร่านขู่ว่าถ้าสหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ อิหร่านก็จะทำการโจมตีสหรัฐอเมริกาด้วยในขณะที่โจไบเดน นะครับก็พยายามจะขวางไม่ให้มีการโจมตีเกิดขึ้นและไม่ให้ลากสหรัฐอเมริกา นะครับไปร่วมทำสงครามในรอบนี้ด้วยเพราะสหรัฐอเมริกาจะเป็นศูนย์กลางของการก่อวินาศกรรมเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ตามมาตรการของสหรัฐอเมริกาย่อมจะมีการคว่ำบาตรอิหร่านเพิ่มเติมหลังจากนี้อย่างแน่นอน ประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของรถไฟฟ้านะครับสงครามทางการค้าที่ฝั่งสหภาพยุโรปซึ่งมีการเดินสาย พยายามกีดกันจีนอย่างเต็มรูปแบบนะครับโดยปฏิเสธที่จะให้จีนส่งสินค้าแบบ ทุ่มทุนนะครับลดต้นทุนมากที่สุดทำให้สินค้าฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะรถไฟฟ้านั้นขายไม่ได้ นะครับเป็นประเด็นใหญ่ฮะที่ฝั่งสหภาพยุโรปพยายามมาไซโคทางฝั่งจีนพยายามให้ลดการผลิตเพื่อให้สินค้านั้นสูงขึ้นเพื่อจะได้มีกำไรมากขึ้นและเปิดทางให้สินค้าฝั่งสหภาพยุโรปนั้นได้ขายมากขึ้น แต่ในทางกลับกันตอนนี้ก็มีรายงานว่าเทสลาก็จะทำการปลดพนักงานถึง 10% นะครับบอกว่าเทสลาได้แจ้งไปยังบรรดาผู้จัดการ ให้คัดทีมงานที่สำคัญอย่างยิ่งยวดงดแจกหุ้นของบริษัทที่พนักงานบางส่วนและยกเลิกการประเมินผลงานประจำปีนะครับสำหรับพนักงานบางคนนอกจากนี้ยังลดกำลังการผลิตรถยนต์นะครับในนครเซี่ยงไฮ้ของประเทศจีนด้วย ตามข้อมูลของเทสลาในปี 2023 ฮะตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นค่ายยานยนต์ที่ มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดในโลกขณะนี้ว่าจ้างพนักงานรวม 140,000 นะครับ473 คนนะครับเท่ากับว่าเป็นการปลดพนักงานคราวนี้จะส่งผลกระทบต่อพนักงานถึง 15,000 คนหรือประมาณ 10% เทสลาก็ปรากฏว่ายอดขายในไตรมาสแรกนะครับถือว่าลดลงในครั้งแรกในรอบ 4 ปีและต่ำกว่าการคาดการเอาไว้สำหรับผลประกอบการประจำไตรมาสนั้นซึ่งมีการแถลงเมื่อ23 เมษายนที่ผ่านมา ขณะเดียวกันเทสลายังได้พับแผนรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูก นะครับซึ่งถือว่าเป็นการละทิ้งหนึ่งในเป้าหมายที่เรียกว่าเป็นอุดมการณ์ของอีลอน มัสก์นะครับ ที่ประกาศว่าจะให้เทสลาก้าวสู่รถ EV ให้คนส่วนใหญ่สามารถทำการจับต้องได้ เทสลาก็เคยเติบโตนะฮะแบบก้าวกระโดดนะฮะมาเป็นค่ายรถเบอร์หนึ่งของโลก ในแง่ค่าการตลาดนะครับที่มีแนวโน้มต้องเผชิญกับสภาวะขาลงตั้งแต่ปี 2024 เป็นต้นมานะครับโดยปัจจัยดังกล่าวทำให้การอัปเกรดรุ่นเก่าบวกกับอัตราดอกเบี้ยที่สูง สำหรับผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็ไม่มีกำลังทรัพย์ในการซื้อรถในราคาแพงๆและที่สำคัญคือเทสลาต้องเผชิญกับการแข่งขันแบบดุเดือดจากค่ายของจีนนะครับซึ่งผลิตรถไฟฟ้าราคาถูกออกมาให้เลือกนะฮะกับผู้ซื้อทั้งตลาดของจีนและก็ตลาดทั่วโลกนะครับตอนนี้รถฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่ลำบากตอนนี้ก็ให้รัฐมนตรีเดินสายพยายามกีดกันทางการค้า ไม่ให้รถของจีนไปขาย นะครับฝั่งสหภาพยุโรปในอังกฤษก็มีการกักรถนับหมื่นคันยี่ห้อ BYD ไว้ไม่ให้ก้าวสู่ตลาดของประเทศอังกฤษด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริ น